ตอนนี้เรากำลังหาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ผมกำลังหาที่สุดของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขวัญใจทีมงานพีทแหลกอยู่มีร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ครับเป็นป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ มีเส้นอะไรมั่ง
เล็กสั้นขยันซอยยาวใหญ่ใส่ม่านมีขาวยาวของมีเหลืองเหลืองรองมันกองคู่
ขออีกที ขออีกทีโอ้ยมันเยอะนะชามหนึ่งไม่น้อยนะฮะห้าสิบบาทตอบโจทย์ครับชามเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย อร่อยอยู่นะ โอ้ร้อนด้วย รสชาติโดยรวมผมบอกเลยว่าดีครับมาตรฐานเตี๋ยวไก่ที่ค่อนข้างโอเคเลยดูเนื้อออกมาแบบ เรามาเติมน้ำมันใช่ป่ะแล้วเราก็ให้ทีมงานเข้า เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ปรากฏว่าเมื่อกี้ทีมงานเดินมาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกตอนตอนนี้เรากำลังหาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ใครที่ยังไม่เคยดูผมตามหาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะลองไปตามดูหลายๆ อี พี ได้ผมกำลังหาที่สุดของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขวัญใจทีมงานพีทแหลกอยู่ตอนนี้เราเจอแล้วครับไปดูว่าร้านข้างหน้าคนเยอะจะน่ากินหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเขาขายไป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 
เดินไปเลยอ๋อพี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
อ้าวคุณพีทสวัสดี
สวัสดีครับเตี๋ยวไก่เหรอพี่
อะไรก๋วยเตี๋ยวไก่อ๋อ
ครับผม
เป็นป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ มีเส้นอะไรมั่ง
เอาแบบนั่นไหมเล็กสั้นขยันซอยยาวใหญ่ใส่ม่านมีขาวยาวของมีเหลืองเหลืองรองมันกองคู่
ขออีกที ขออีกทีชอบชอบ
อ่าเล็กสั้นขยันซอยยาวใหญ่ใส่ไม่อั้นมีขาวยาวของมีเหลืองเหลืองรองเหมือนกองคู่ครับ
พอพอจะเอาอะไร
เล็กสั้นขยันซอยผมเป็นคนชอบกินบะบะหมี่ครับ
อ่าบะหมี่มีจ้ะ
ของพี่มีอะไรบ้างมีตีนไก่มีมะระ
มีมีครับมีมีมีน่อง
มีอะไรบ้างนะ
น่องตุ๋นน่องตุ๋นอะไรพวกนี้
น่องตุ๋นมีหมดใช่ป่ะงั้นผมขอเป็นเนื้อ
ครับ เนื้อเนื้อ
บะหมี่เนื้อไก่กับ เลือด ร้านเขาจะขายแบบเป็นป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่ใช่
ป๊อกป๊อกครับป๊อกป๊อกจอดที่นี่แหละเมื่อก่อนก็เป็นร้านแต่ทีนี้เขาไม่ได้ทำแล้วครับ
แต่ว่า ก็มี เดี๋ยวนี้ออกมาก่อนเป็นร้านเหรอพี่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ครับเมื่อก่อน ก่อนอยู่ฝั่งโน้นยี่สิบห้าปีที่แล้วอย่างนี้แปดปีนะเจ็ดปีแปดปีนะ
อ๋อ เขียงเนี่ยเหรอ
ครับผม
นี่ยังมีความเป็นเขียงอยู่อีกเหรอ
แล้วแล้วดูมีดพี่เขาพิเศษด้วยนะเนี่ยเป็นโค้ง
มีดมีดพี่
ผมหั่น
โค้ง
เป็นไงขอดูหน่อยดิพี่
ผมหั่นด้านข้างนะ
อันนี้อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มีดงอ
ไม่เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยวิธีหั่นของของเขียงเขา
อย่างนี้นะ
อ๋อมันเขาเลยได้จำนวนแบบความหนาของชิ้นที่แบบ
นั่นนะครับเนี่ย
เขาเลือก ได้เลยไง
มาลาไหมครับ
อุ้ยแล้วซอยเอาดิพี่เอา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 หมดเลยโอ้โหเราได้ชิมเนื้อน่ากินนะ
มันน่ากินอ่ะ
น่องตุ๋นก็มีนะจ๊ะ
อ่ามีน้องตุ๋นด้วยเหรอเฮ้ยใครกินไหมเอาไปสักจานไป
ไอพี่พีเอาน่องอีก
ในถุงแล้วก็มี
เฮ้ยเอาเอาอ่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 าเดี๋ยวคิดไปเดี๋ยวคิดไปนี่
ตามมาตามมา
เราจะเห็นพี่เขาอยู่หน้าปั๊มนะนวลจันทร์ยี่สิบสองแวะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มีรถเข็นเป็นป๊อกป๊อกฮะอันนี้พี่คั่วเองป่ะพี่
พริกคั่วเองนะครับพริกคั่ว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 ทุกวันพริกทุกวัน
จริงป่ะพี่
ฮะเนี่ยโอ้เมียไม่มีจ้ะ
เฮ้ยโสดพี่โสดด้วย
ก็พี่ก็บอกเมียเขาไม่มีก็อะไรอ่ะเล็กสั้นขยันซอยอะไรแก ไปครับนี่
โอ้ยระวังนะระวังนะ
น้ำส้มพริกดองไปเราไปหาที่นั่งกันดีกว่าปะผมนั่งกับพี่ได้ไหมผมนั่งด้วยได้ไหมพี่ พี่มากินบ่อยไหม
ก็ถ้าผ่านก็กินครับ
อ๋อปกติแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมพี่ที่พี่มากินร้านเนี้ย อันนี้พี่ทำงานอะไร
เป็นช่างครับ
เป็นช่างเหรอเป็นไงความรู้สึกที่พี่กินร้านนี้มันรู้สึกไงพี่
อร่อย
อร่อยอ๋อเห็นไหม อืม อร่อยอยู่นะ โอ้ร้อนด้วยอ๋อพี่มากินบ่อยไหม กินบ่อยเหรอ จริงป่ะ ชอบชอบร้านนี้ไหมอร่อยไหมอร่อยใช่ไหม
เออ
ปกติพี่เคยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีกล้องมาจ่อเยอะขนาดนี้ไหมพี่
พี่กินอยู่คนเดียวแต่พี่นั่งดูคนมองพี่เลย
ไม่อยากมอง
ไม่อยาก อืม ขนาดถ้าพี่ยังไม่เคยดูผมอะพี่ไปกดติดตามแล้วพี่ดูดูเทปนี้ไปพี่จะเห็นพี่อยู่ในจอ
ช่วงไหน
กล้องอะไรเห็นไหมพี่ยังไม่เคยดูเราพี่เอามือถือกด YouTube เร็วเดี๋ยวผมกด Subscribe ให้ ตัว P ตัว P อ่าตัว E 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 ตัว A ตัว A ตัว A
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันบน
ตัว C อ่านี่ตัวนี้เลย ช่องนี้พี่ นี่นี่นี่กดตรงตรงนี้ตรงนี้กดตรงนี้
ตามตาม ไอพี่กดเองพี่กดเอง
ตัวนี้เออนั่นแหละพี่โอ้รักเลยอ่ะ
นี่นะ เออ
ทีแรกจะไปโฮบ้าน แจ้งเตือนนี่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  อ่า อย่าลืมกดเข้ามาดูด้วยนะพี่นะอ่าดูแล้วคิดถึงหน้าผมคิดถึงนี้นี้กันไว้ นะพี่นะ บังคับบังคับ
มีช่องไอ้บางกอกบางกอกเชื้อก้ามันลงณเดชน์ก๋วยเตี๋ยวไก่
อีฟสิริเหรอ
ณ
ประกอบเซี
บาง
เดชน์ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ยก้าเหรอ
ไออีฟอีฟ
แล้วก็ใครไม่รู้ห้องสามอะไรไม่รู้นอนอะไรมากับแฟนเขาหล่อๆเขามาถ่ายมั้ยมาวินมาขอขอถ่ายอยู่
พี่มาวินเหรอ
เหมือนเหมือนป่ะ
ฮะ
เหมือนไหมหล่อได้ป่ะ
ได้
เอาอีกดีกว่า ขออีกชามได้ไหมอร่อย
เหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมเลย พี่ขอเป็นเส้นเหมือนเดิมเลยครับ โอ้เขาจำได้ด้วยอ่ะ ปรากฏเส้นหมี่มา ไม่ไหวอะเหมือนเดิมครับ เป็นภาพเดิมเฮ้ยอร่อยอยู่นะไปครับ สวัสดีครับพี่ ครับสวัสดี เอาอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ผมพี่
อยู่ไหนอะพี่
ทำเองเลยแม่
ชุดชุดเท่าไหร่
ทำไมให้คนอายุแปดสิบทำ
ผมผมสั่ง
หนูทำไม่เป็นต้องแม่หนู
สั่ง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีฮะ ถูกไม่กินเนี่ยเอาอร่อยนะก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย แหม ยิ้มหวานเลยนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไป ไป โอ้ยดีจัง
มิติใหม่ของการรีวิวครับ
โอ้โห
เข้าถึงประชาชน
นั่งนั่งอยู่แหมถ้าสมัยก่อนมันแถวทองหล่อนี่ขึ้นรถไปแล้วใช่ไหม
แล้วดูเส้นเขาครับเห็นไหม เอาให้มันลืมลืมไป
เส้นมันเป็นยังไงคะ
ดูดูน่ากินมันได้อยู่โอ้ยมันเยอะนะชามหนึ่งไม่น้อยนะฮะห้าสิบบาทตอบโจทย์ครับชามเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ยผมสังเกตนะตั้งแต่ผมมานั่งเนี่ยคนยังเข้ามาไม่หยุดเลยนะทั้งที่มันเลยเวลาพักเที่ยงไปแล้วด้วยนะคือเข้ามาออกเข้าออกเข้าออกไม่หยุดเลยนะครับถุงละห้าสิบบาทก็ถือว่า บางคนเขากินง่ายๆเนาะอร่อยใช่ไหมอ่ะ
รับประกัน
ไข่ใกล้ๆตรงนี้เลยใช่ป่ะ
สแกนสแกนพี่มา
เออมีอยู่ร้านเดียวเลยใกล้ๆก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยไปกินได้ครับอุ้ยอันนี้เป็น
มาพี่ผมสแกนเลย
หมวกเออชุดหนึ่งหกสิบบาทก็เราโอเคเดี๋ยวนะรับได้รับได้ เดี๋ยวไก่ก็อยู่มะม่วงก็อยากกิน โอ้ย เฮ้ย อร่อยเฉย
ไม่เหลือเหลือให้ด้วยเหลือให้ด้วย
อ๋อ
เหลือให้ด้วย
โทษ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 
เหลือให้ด้วย
โทษโทษโทษมันอร่อยไงคือตัวน้ำกะทิก็ดีข้าวเหนียวหุงมาแบบนุ่มกำลังพอดีคุณแม่ของพี่เมื่อกี้เขาอายุแปดสิบเขาทำนะคือ เก่งมาก ไปครับ อย่าลืมครับขอพื้นที่เวลาขอเวลาหนึ่งนาทีครับฝากหน่อยครับ สองตัวนี้ครับไปหาซื้อกันได้มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยครับเบฟิต้าเอ็นและเบฟิต้าเจลลี่ครับผมลองไหมพี่ระบบขับถ่ายพี่ดีไหมฮะดีเหรอครับเอาเหรอเอางี้ครับพี่ดีแล้วพี่ค่อยสั่งแต่ผมให้พี่ไปหนึ่งซองก่อน แต่อันนี้พี่อย่าเพิ่งทานเลยนะครับก่อนนอนนะครับพี่
อ๋อนึกว่าแนะนำให้เพื่อนด้วยอะไร
อ๋อ
อ๋อ ยิ่งดีพี่ยิ่งดี
ดีครับพี่
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
อ๋อดีครับผมอันนี้กินกินก่อนมื้ออาหารทุกมื้อตัวนี้ช่วยเผาผลาญครับแล้วก็บำรุงสมอง อันนี้กินก่อนอาหารครับแต่นั้นก่อนนอนครับเบฟิต้าเอ็นและเบฟิต้าเจลลี่ครับผมไลน์แอดเบฟิต้าหรือว่าแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ครับผม ดูเนื้อออกมาแบบ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
อ๋อ
เอาชื่อเล่นครับ
เอา ชื่อเล่นก่อน
แดงแดงตาแดง
ตาแดงตาแดงก๋วยเตี๋ยวไก่ ดูเนื้อออกมาแบบ เฮ้ยโอ้โห ดีนะ
เอาเลยเอาเลย
อือ
ข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ก็ใกล้กันกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ถ้าคุณมาก๋วยเตี๋ยวไก่ก็
เดินไปนิดนึงเดินไปนิดนึง
เดินไปนิดนึงกินก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จก็ตบด้วยก๋วยเตี๋ยวมะม่วงของหวาน
มันมันมีอยู่ร้านเดียวนะอันเนี้ย
ใช่ใช่
เป็นเทปที่สองแล้วที่ผมตามหาป๊อกๆแล้วอันนี้ก็เป็นความบังเอิญแล้วกันตามจะเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาป๊อกๆอีกว่าอันไหนเนี่ยรสชาติเนี่ยโดนใจของผม นะครับตอนนี้ผมจะตามหาป๊อกๆให้ได้เยอะที่สุดเลย
สำหรับร้านนี้ถือว่าเป็นไงบ้าง
ตรงนี้ร้านเขาอยู่ตรงตรงข้ามนวลจันทร์ยี่สิบสองครับอยู่ติดกับปั๊มเลยนะครับผมนวลจันทร์ตรงข้ามนวลจันทร์ยี่สิบสองจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป๊อกๆครับรถเข็นนะครับขายอยู่หน้าปั๊มนะครับผมข้อสังเกตง่ายๆเขามองที่เขียงเขียงหั่นไก่เขาถ้าเขียงเรียบๆไม่ใช่ร้านเขา
วันจันทร์ยี่สิบสอง ใช่
แต่ถ้าเขียงแบบเป็นคลื่น
อ่ะแล้วถ้าเขาเปลี่ยนเขียงใหม่อ่ะ
ก็แสดงว่าตัวปลอม เพราะเขามีเจ็ดอันเจ็ดอันเออแวะมาได้เลยนะฮะรสชาติโดยรวมผมบอกเลยว่าดีครับมาตรฐานเตี๋ยวไก่ที่ค่อนข้างโอเคเลยรสจะดีไม่ดีจริงๆขึ้นอยู่กับการปรุงของคุณแล้วแต่คุณชอบนะครับผมว่าเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็บรรยากาศแล้วก็คนขายตาแดงเนี่ย ลีลาการพูดของแกแพรวพราวมากๆนะครับผมฝากด้วยครับก๋วยเตี๋ยวไก่ป๊อกๆตาแดงเขียงบิ่นนวลจันทร์ยี่สิบสองตรงข้ามนะ ถามถามนิดนึงร้านร้านพี่ขายเป็นไงบ้าง
ขายขายไม่ค่อยดี เอาขายไม่ค่อยดีครับแต่หมดครับ
โอ้ขายไม่ดีแต่หมดพี่เคยไปออกรายการร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ออกออกไม่ต้องทำไม่ต้องทำซี
จริง เป็นไงบ้างพี่
ก็เรียบร้อยดี
เรียบร้อยคือ
ร้อยได้ดีสามสิบคนสุดท้าย
เป็นไง ไม่ธรรมดา
บอกได้แค่นั้นแหละ
ตกรอบ
ครับ
ปกติร้านพี่มันมีหนังไก่ทอดด้วยเหรอ
มี
อ้าวทำไมวันนี้ไม่มีอ่ะ
มันหมด
มันหมด
นี่นี่ยังมีที่มี
อ๋อเหมือนถึงกากไก่ทอดใส่ไปใน
ครับเจียวเจียว
เจียวเลยเหรอโอ้ไม่ธรรมดาแต่เขาเป็นคนมีเอกลักษณ์มากนะ
ครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่ไหมพี่
แต่ไม่ใช่ชยามิชัยนะ
อ่าไม่ธรรมดาไม่ใช่ใจยาไม่ใช่เนี่ยคือตาแดงตัวจริงๆเลยแล้วดูว่าเขียงบิ่นไม่บิ่นดูได้นี่ตาแดงเขียงบิ่นไหม ผมตั้งชื่อให้เลยครับถ้าใครมาแฮชแท็กตาแดงเขียงบิ่นไปเลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่ป๊อกๆแย่
จ้าเอ๋
มีอินเสิร์ตตัวเองด้วยอาจารย์เอ๋แวะมานะอย่าลืม
เอาแวะมาหาผมเลยครับผมอยู่ทั้งวันแหละครับ
จริงป่ะ
ครับผม
ถ้าผมมาตอนสองทุ่มอ่ะ
ไปหาตามร้านคาราโอเกะ
<laughs>